โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เรา Rukon Sayuri เองนะ วันนี้ก็อยู่กับ Honkai Impact สาม เนื้อเรื่องหลักบทที่ สามสิบสี่ ในโหมดมิติโกลาหล โดยในครั้งนี้ก็จะเป็นโหมดมิติโกลาหลส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ Bronya นั่นเอง มาดูกันว่าเนื้อเรื่องเพิ่มเติมในส่วนของ Bronya นั้นจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ในด่านแรก พลังงานไร้การควบคุม จนถึงตอนนี้ การดำรงอยู่ที่เรียกว่าสารระบบดาวเคราะห์ ก็ยังยากที่จะสังเกตเห็นความผิดปกติใดๆด้วยตาเปล่า หลังจากที่แฮชเชอร์แห่งสายฟ้าตัดสินใจก้าวเข้าสู่เส้นทางทิศทางเดียว สารระบบดาวเคราะห์ยังคงดำเนินการตามโปรแกรมของมัน แน่นอนว่าสำหรับคนนอก ที่นี่ไม่ปลอดภัย นอกเหนือจากการประมวลแล้ว กระบวนการส่วนใหญ่ยังมีเป้าหมายเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมด้วย ฟู Existentialism จำนวนของพวกมันมีมากกว่าที่คิดไว้ แถมเหมือนอย่างที่เดาไว้ก่อนหน้า ลักษณะพิเศษของพวกมันพออยู่รวมกันนั้นจัดการยากขึ้นกว่าเก่า หลังจากที่เมย์จากไป การสังเกตการณ์เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้เคียน่ากับ Bronya ตัดสินใจแยกกันลงมือจนถึงตอนนี้ ยังไงซะ มันก็ไม่ใช่สงครามทำลายล้างอะนะ ก่อนที่เมย์จะกลับมาที่นี่ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยดีกว่า แต่ว่าหลังจากที่เมย์จากไป จู่ๆก็เกิดความผันผวนขึ้น หรือว่าจะเป็นเพราะ ไม่ หรือ Bronya เพิ่งรู้ถึงการมีอยู่ของมัน โปรเจกต์บอนนี่ เราไปดูตรงนั้นกันดีกว่า เฮ้อ อุปกรณ์ยานพาหนะที่เกือบจะเชื่อมต่อจิตสำนึกกับ Bronya มันไม่ได้ไปทางซ้ายตามคำสั่ง แต่ผ่านไปสักพัก มันก็ส่งเสียงที่คลุมเครือ ซึ่งบ่งบอกว่ามันไม่ตอบสนอง พอคิดดู ตั้งแต่เริ่มซ่อมอุปกรณ์ของเมืองห้วงลึก โปรเจกต์บันนี่ก็ทำงานติดต่อกันเกิน สี่สิบ ชั่วโมงแล้ว หรือว่าจะหลับมากเกินไป ป้องกันความร้อนสูงเกินไป หรือว่า เอ่อ ประท้วงหยุดงาน เดี๋ยวสิ แต่ก็น่าจะทำงานได้นานกว่านี้นะ ทันใดนั้น เธอก็รับรู้ได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอรีบบังคับหุ่นยนต์เพื่อหลบการโจมตีที่เข้ามา อืม ความผันผวนมันเริ่มโผล่มาที่นี่ตั้งแต่เมย์จากไป หรือเป็นเพราะรับและวิเคราะห์ข้อมูลผันผวนมากไป การตอบสนองของโปรเจกต์บันนี่เลยปิดไปชั่วคราว อืม ต้องใช่แน่ๆ แต่ว่าปีศาจพวกนี้ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตชีวภาพอย่าง Existentialism และพวกมันไม่มีพลังในการควบคุมมิติ มันใช้โอกาสเข้ามาตอนที่โครงการซิกมาอยู่ชะงักงั้นเหรอ ไม่หรอก น่าจะเป็นการดักจับเศษข้อมูลจากภายนอกของสารระบบดาวเคราะห์ ระหว่างที่เครือข่ายหลักขาด มากกว่าการบุกรุกจากนอกโลก หลังจากนั้นการไหลของพลังงานที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา ก็จะให้คุณสมบัติใหม่ๆ แก่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้งั้นเหรอ เหมือนกับการเพาะพันธุ์ในอวกาศ น่าสนใจ แต่ Bronya ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน ถ้าเข้าใจหลักการทำงาน อืม Bronya ขอลองสัมผัสหน่อย ว่าสิ่งมีชีวิตที่พิเศษพวกนี้ ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง โอเคมา
重装小兔 A 级部署，重装小兔激活火力掩护。弱点确认，调用预设模组。
อ๋อ อ๋อ ให้ใช้ท่าไม้ตาย
重构武装，启用手动驾驶。检索反应，
แสดงว่า
全数清除。
ขอแค่ปรับเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองตามการสะท้อนที่เหลืออยู่
构建火力连携。
Bronya ก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานในพื้นที่ได้
激发保险，
ที่นี่
立即解除。
เป็นสนามรบที่ออกแบบมาเพื่อแฮชเชอร์แห่งเหตุผลโดยเฉพาะ
战术变更，特殊维度展开。
ใช้สกิลใช้งานพิเศษเพื่อเปลี่ยนร่างของ Hatcher of Truth ได้โดยตรง เมื่อ Extremum Form เปลี่ยนเป็น Continuation Form จะสามารถปลดล็อกและใช้อาวุธได้สามประเภททันที เมื่อเปลี่ยนร่างจาก Continuation Form ไปเป็น Extremum Form จะเกิดหลุมดำขึ้น หลังสิ้นสุดลง จะสร้างความเสียหายตายตัวจำนวนมาก แก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมี โอเคไหน
搭载武装，自由开火。
调用后备能源。
ระวังศัตรูที่มีเกราะพิเศษให้ดี จะเอาชนะมันได้ยากเมื่อมันยังมีเกราะอยู่ ทุกครั้งหลังเปลี่ยนร่าง Catcher of Truth จะสร้างความเสียหายมากขึ้นแก่ศัตรูที่มีเกราะพิเศษในระยะเวลาหนึ่ง อ๋อ พวกนี้สินะ
检索反应，全数清除。复现星辰，空间定向开始。确认激活状态。能量解限，全领域覆盖，以真理之名，超越往昔。战术变更，特殊维度展开。
Cooperation model.
时机正好。检索反应，全数清除，调用后备能源。激发保险，立即解除。检索反应，全数清，以真理之名，超越往昔。构建火力连携。重装小兔，激活火力掩护。激发保险，立即解除。
ใช่ ด้วยพลังของ Catcher แห่งเหตุผล
调用后备能源。
Bronya สามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นเหมือนพวกมันได้
对，
หากเข้าใจมิติอย่างถ่องแท้
能量解限，
การรบพวกมัน
全领域覆盖。
ก็จะง่ายนิดเดียว
Recharge. One, two.
Fire！激发保险。检索反应，全数清，确认激活状态。能量解限，全领域覆盖，以真理之名，超越往昔。引力结构，拟似黑洞。弱点确认，调用预设模组。检索反应，全数清除。构建火力连携。呼，能量解限，全领域覆盖。
ดูเหมือนผลกระทบจากการฉีกขาดของเครือข่ายหลักจะเยอะกว่าที่คิดไว้ แต่ว่ามันจบแค่นี้เหรอ ทั้งๆที่ความผันผวนมันยังไม่ลดลงเลยด้วยซ้ำ ถ้านี่เป็นสงครามที่ยืดเยื้อ โปรเจกต์มันนี่ ทั้งๆที่ไม่ได้รับข้อมูลผันผวนเยอะแล้ว แต่ฟังก์ชันตอบสนองยังไม่ฟื้นตัว หรือจะเป็นเพราะมีปัจจัยรบกวนอื่น อย่างเช่น หญิงสาวตรวจดูข้อมูลของโปรเจกต์บันนี่ทุกอย่าง หลังจากยืนยันแล้วว่าปกติดี เธอก็ถอนหายใจ เฮ้ย เอาเถอะ งั้นจะถือว่าโปรเจกต์บันนี่เชื่อในพลังของ Bronya และไม่ใช่การประท้วงเงียบอะไรก็แล้วกัน รอการต่อสู้จบลง Bronya จะให้โปรเจกต์บันนี่พักผ่อน แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องที่ทันสมัยที่สุดเพื่อบำรุงรักษาชิ้นส่วน แถมทาสีรอยขีดข่วนทั้งหมดด้วย ทำไมยิ่งพูดยิ่งแย่แฮะ ช่างเถอะ งั้นเดี๋ยว Bronya จะลองปรับวิธีสลับร่างของตัวเองเพื่อต่อสู้ดูแล้วกัน ถึงยังไงก็ไม่รู้ว่าเมย์จะกลับมาตอนไหน งั้นก็ ใช้วิธีนี้เพื่อให้ Bronya เข้าใจที่นี่มากขึ้นแล้วกัน บางทีภารกิจต่อไป อาจจะกินเวลานาน
Bronya 会带领大家迈向未来。
ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เล่นด่านรายวันครบตามที่เกมกำหนด ก็สามารถปลดเนื้อเรื่องส่วนที่สองให้อ่านกันได้ แต่ก่อนจะไปดูเนื้อเรื่องกัน เราขอพาทุกคนไปดูของอัพของ Bronya เขาก่อน ซึ่งก็คือ จอยเกมนั่นเอง ฮะ เหมาะกับ Bronya เขาจริงๆ โอเค งั้นไปดูเนื้อเรื่องส่วนที่สองกันเลยค่ะ พลังงานเสียการควบคุมสอง เหมือนจะไม่มีปีศาจโผล่มาอีกแล้ว มันจบลงชั่วคราวอีกแล้วงั้นเหรอ ไม่หรอก การไหลของพลังงานที่ผิดปกติ ดูเหมือนจะหยุดนิ่งแล้ว ราวกับจะยืนยันการตัดสินของเธอเอง หญิงสาวกระโดดขึ้นไปบนร่างที่สร้างขึ้นจากอากาศเบาบาง แต่ทิศทางการไหลที่ผิดปกติได้หายไปอย่างสิ้นเชิง หยุดแล้วจริงๆ งั้นคงต้องรออย่างสงบ ฮะ เมื่อเธอสังเกตเห็นบางอย่าง แม้แต่โปรเจกต์บันนี่ที่พักทำงานยังเปิดใช้โหมดระวังภัยและป้องกันในทันที ไม่ได้มีแค่ทิศทางการไหลที่ผิดปกติ มิติฉีกขาดอีกแล้วงั้นเหรอ แต่นอกจาก Bronya อย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนเวลาที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแล้ว ใช่ไหม Bronya นับวันยิ่งเฉียบแหลมขึ้นนะ เพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของปีศาจไปมากกว่านี้ ฉันควรจะทำอะไรให้เงียบที่สุด ว่าแต่เมย์ยังไม่กลับมาอีกเหรอ งั้นระเบิดพลังเมื่อกี้ อืม ดูเหมือนเครือข่ายหลักจะฉีกขาดอีกแล้ว แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับ Bronya อีกอย่าง มันเหมือนจะเป็นพลังที่แปลกมาก มันจะเป็นพลังของจุดเริ่มต้นที่เราไม่รู้ หรือว่าเป็น จุดเริ่มต้นนี้น่าจะหมายถึงจุดกำเนิดหรือปฐมกาลละมั้งคะ น่าจะนะ ฮะ เธอค่อยๆรู้สึกถึงพลังประหลาดแต่คุ้นเคยนี้ หญิงสาวมองสหายที่อยู่ข้างหน้า ราวกับว่าเธอต้องการยืนยันอะไรบางอย่าง อืม มันเหมือนกับพลังที่เควินใช้ตอนนั้น เราคงต้องระวังให้มากขึ้น ถ้าเราไม่ผิด กลิ่นอายนี้ ก็คือรังไหมแห่งจุดจบ ว้าว โอเค ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องมิติโกลาหลในส่วนของ Bronya เขา ก็เป็นอันครบจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสามคนเลยทั้งเบียงก้า หลี่ซู่ชาง แล้วก็ Bronya นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ